ลูกพี่ครับ
ครับครับครับหัวหน้าว่าไงครับ
เรื่องอีคิวผมรู้แล้วครับเมื่อวานแต่มันมันแต่วันนี้มันเหลือเรื่องปุ่มอีกครับ
อืมเราเรื่องอะไรที่ไม่รู้อีกอะ ปุ่มอะไรอีก
ปุ่มปุ่มอยู่ข้างหน้า อี คิว นะครับ
โอ้ยหน่อยกระท่อมเรื่องมากจริงนะกระท่อมมึงนี่ แล้วทำไมไม่รู้อ่ะก็ถามเลยปุ่มอะไรอะไรอ่ะ
เนี่ยครับปุ่มอยู่ข้างหน้าสามมันมีสามปุ่มนะครับ
มันคือปุ่มอะไรยังไงแบบไหน
มันเขียนว่าอะไร
เขียนว่าอะไร
อี คิว bypass low cut
อืมอืมอืมแล้วอะไรอีกอ่ะ
อย่างว่าเลงกี้ดีวะ
อะไรวะ
เนี่ยปุ่มนี้ครับสุดท้ายครับ
ปุ่มอะไรนะ
Range.
ฮะ
Range.
บวกสิบสองลบสิบสองนะครับ
บนสองบนสอง
ใช่ครับ
ฮะ
เมื่อวานลืมถามครับ
โอ้ยคิดว่าเราพี่ว่างอะไรเลยกระท่อมแต่ละวันน่ะ มาอธิบายให้ฟัง สงสัยปุ่มอะไรนะ ให้สงสัยกันแรก
เนี่ย ปุ่มแรกปุ่ม อี คิว bypass ครับ
อี คิว ไปพัด
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นปุ่มผ่านกับไม่ผ่าน คือ
ยังไงครับ
คือสัญญาณมาสัญญาณมาปุ๊บถ้ากดขึ้นก็คือผ่าน อี คิว เห็นไหมผ่าน อี คิว ตัวนี้ไป
ครับ
นี่ถ้ากดปุ๊บไฟแดงก็คือไม่ผ่าน อี คิว พวกนี้ คือสัญญาณมาผ่านตรงออกไปข้างนอกเลยไม่ได้ผ่านการปรับ อี คิว
อืม
ตัวนี้เขาทำให้เรารู้ว่าเอาเราปรับ อี คิว หรือบูตความถี่อะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ผ่านกับไม่ผ่านเสียงดีต่างกันไหมสมมติว่าเรากดขึ้นปรับ
อ๋อ
อี คิว แล้ว รู้สึกว่า มันเสียงแค่รู้สึกนะว่าเสียงดีแต่ไม่รู้ว่าเสียงดีหรือเปล่าประมาณเนี้ย
ครับ
แล้วกดลงฟังดู ถ้ากดปุ๊บเสียงมันแตกต่างก็คือว่า อี คิว ใช้งานได้แล้วอืมจะประมาณนี้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าปุ่มบายพาส
อ๋อ ครับครับ
คือเส้นรอบนอกอ่ะถ้ากดปุ๊บเป็นเส้นบายพาสรอบเมืองเข้าใจไหม
อืม
ถ้ากดออกเนี่ยกดมันผ่านก็คือเข้าในเมืองประมาณนี้เออแล้วก็ต้องผ่านด่านโม่ของ
ครับ
อี คิว เงี้ยเออจะประมาณนี้กระท่อมอืม
ปุ่มต่อมาเหรอครับ
เอออะไรอีกครับผม
low cut ครับ low cut
low cut low cut ก็เหมือนกับ mix อะที่มีที่เราคุยกันอะ low cut ก็คือ ถ้าเราต้องการตัวเนี้ย ไม่อยากให้ดอกทำงานทิ้งเนี่ยสมมติว่าตัวนี้โหลดได้สามสิบใช่ไหมล่ะแค่ได้สามสิบไม่ที่ดูที่ดูในคู่มือเขาคือ
ครับ
low cut สามสิบเฮิร์ตซ์
ครับ
กดลงปุ๊บจะคล้ายว่าตัวนี้มันจะลงทันทีถ้ากดตัวนี้ลงอ่ะ
แบบไม่ต้องเลื่อนลงเหรอครับ
ใช่ไม่ต้องเลื่อนลงกดปุ๊บอันนี้ก็ลงทันทีประมาณนี้
แล้วมันช่วยอะไรครับ
ก็หนึ่งช่วงความถี่ประมาณ ยี่สิบถึงประมาณยี่ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบเนี่ยเนี่ยช่วงเนี้ย
ครับ
บางทีหูคนไม่ได้ยิน
ครับ
กินไปหูไม่ได้ยินอ่ะ
ครับครับ
เปิดไปก็ ดอกก็ทำงานฟรีคิดออกไหม
อ๋อ
คือมันจะไม่รู้สึกว่ามันดังไง
ครับ
มันมีบ้างแต่นิดหน่อยแต่อยู่ฟังในห้องเดียวๆได้จะรู้สึกได้แต่ถ้าอยู่นอกพื้นที่มันรู้สึกไม่ได้เพราะว่ามันเป็นความถี่ที่หูคนไม่ได้ยินประมาณนั้นได้ยินแต่ได้ยินน้อยต้องให้คนวิเคราะห์ดีๆถึงจะว่าได้ยินความถี่ตรงเนี้ยมันเป็นความถี่ที่ต่ำ
ครับ อ๋องั้นงั้นก็งั้นก็ low cut ทิ้งทิ้งไปใช่ไหมครับ
ก็แล้วแต่คนชอบ บางคนก็ชอบไฟสวยนะบางคนถ่ายวิดีโอมาให้พี่นะ กดไฟแดงหมด ไฟสวยดีครับว่าจะประมาณนั้นอืมโอเคอะไรต่อก็ท่อม
อันต่อมาเหรอครับ
ปุ่มเลนเลน
อันไหนอะ
เนี่ยปุ่มเบรก
เลน เลนนี่แหละ
ปุ่มอะไรนะ
ปุ่มเบรก
เล็ก ก็คล้ายๆว่าคล้ายๆว่าลดเพิ่มความดังเอาง่ายๆกดขึ้นคือบวกสอง ดี บี
ครับ
กดลงคือลดสอง ดี บี ก็เหมือนกันอะสมมติว่า gain มันมาแรงกันท่อม gain มาแรง
ครับ
แล้วกดที่ลงมันก็ช่วยได้ให้ gain เบาลงได้สำหรับตัวเนี้ยนี่มีหน้าที่มันแค่นี้ก็เหมือนใน
อื ม
mix อะสัญญาณมาแรง peak เกินทำให้สัญญาณมันแตกเราก็กดตัวนี้
ครับ
บันทอนสัญญาณลงมาได้
แล้ว
อืมจะประมาณนี้
แล้วปกติลูกพี่เวลาใช้ใช้ตัว อี คิว เนี่ยลูกพี่กดตัวไหนครับ
ก็ส่วนมากก็จะกดเปิดออกทั้งหมดอะกดเปิดออกทั้งหมดเลยไม่ต้องมีไฟ
อืม
จะดีสุด อี คิว มีหลายแบบนะกระท่อม
ครับ
อันนี้ปุ่มแค่นี้บางรุ่นก็ปุ่มเยอะกว่านี้นะ บางรุ่นอ่ะอันนี้มันมีแค่นี้
ครับ
แล้วหนึ่งอย่างอันนี้ก็คือคือ gain นั่นเอง สัญญาณมาจาก mix มันจะมาผ่านตัวนี้ก่อนนะกระท่อมผ่านตัวนี้ก่อน
ครับ
ค่อยเข้ามาตรงนี้เร่งเบากว่าตัวนี้อันนี้ก็คือ วี ยู เขาเรียกว่า วี ยู สัญญาณเนี่ยอยากอยากให้อยู่ประมาณนักเนี่ยประมาณนักบวกสิบนี่พอดีนี่บวกสิบพอดีขึ้นมาแตะนี่พอดีถ้าขึ้นไปตรงนี้แช่แช่แบบแดงอ่ะก็คือว่าเสียงแตกแล้วเออใน
ครับ
วียู ก็อยู่ประมาณนัก
อ๋อ ครับ
สองสามเมตรสองสามเมตรเลี้ยงอยู่ตลอดประมาณนี้ก็ดีเหมือนกันสำหรับตัวนี้
ครับครับ
อันนี้ก็คือคลิปเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าปุ่มคลิปคือถ้าสัญญาณตรงเนี้ยมันเล่นกับพริบปิ๊บปิ๊บแล้วเนี่ย
ครับ
ก็เหมือนว่าสัญญาณมันจะแตกแล้ว นี่การคลิปทุกครั้งเนี่ย
อืม
มันจะมีไฟไปด้วยนะก็ต้องระวังให้ดีไฟนี่เป็นตัวที่อันตรายมากไฟปุ๊บส่งไปหา cross cross ส่งไฟไปหา power
ครับ
power ส่งไฟไปหาลำโพง ลำโพงขาดได้นี่เป็นตัวที่อันตรายหนึ่งอย่างอย่าให้ตัวนี้มันพริบไม่ได้
อ๋อก็คือก็ถ้าคือตัวนี้กระพริบก็คือลำโพงใกล้จะแตกใช่ไหม
ใช่เสียงจะแตกๆประพ่ายแหละอืมก็เป็นตัวอันตรายหนึ่งตัวที่ห้ามทำห้ามอะไรอืมตัวนี้แหละอืมแล้วก็อีกหนึ่งสวิตช์ที่เขาไม่รู้จักกัน
อืม ครับ ครับ
เพราะคนไม่เคยเจอ สวิตช์ปิดเปิดเนี่ย
<laughs> ทำไมครับ
เอามาอยู่ข้างหลังไง บางคนทักมาว่า อี คิว ไม่ติดครับพี่
อ๋อ
<laughs> หรือเปิดสวิตช์นี่อีกหนึ่งตัวที่ที่สำคัญคือสวิตช์ปิดเปิดอยู่ข้างหลังนะครับผมครับสำหรับตัวนี้พุทเอาพุทก็ประมาณนี้ก็ท่อมจาก
<laughs> ครับ
mix มาเข้า in เนี่ยเข้า in
ครับ
เดี๋ยววะนี่เดี๋ยววะ in เห็นไหม input เห็นไหมเนี่ย
ครับ
นี่ก็ออกไปหา cross เห็นไหมมันจะแบ่งออกไปสองข้างเลยซ้ายขวาเลยเห็นไหมน่ะ
ครับ
in กับ out จะเหมือนกันนี่ in มาจาก mix มาเข้านี้ อันนี้ออกไปหา cross อืม แล้วแก๊กก็มีทั้งสองประเภทนะเห็นไหมก็ทำแก๊กมีสองประเภทถ้าอยากได้สัญญาณแบบไม่ต้องคิดอะไรมากก็แก๊ก
อืม
phone เข้าไป
ครับ
แต่ถ้าคนอยากได้สัญญาณที่เสถียรมีความนุ่มนวลความอะไรก็ต้องออกได้ว่า
อืม
จะได้สัญญาณที่เสถียรมากแล้วก็ gain ดีมากลดสัญญาณรบกวนมาก
ครับ ครับ
อืมแต่ประมาณนั้นกระท่อมเป็นไงบ้างเฮียกระท่อม ความรักเริ่มดีขึ้นยังน้อง
<laughs> ทำคำถามผิดครับ
เอ้าก็อยากรู้ไงความคืบหน้าเป็นไงความรักคนใหม่ดีขึ้นยัง
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีโทนี่กระท่อมสูตรนะครับผมครับใครที่เดือดร้อนเงินติดต่อน้องกระท่อมได้ ตัวท่อมเป็นคนที่ใจสปอร์ตมาก ซื้อมอไซค์ให้เขากี่คันนะ มอไซค์ก็ซื้อให้เขาครับสุดท้ายก็ทะเลาะกันก็ยึดมอไซค์กลับมาส่งงวดเองครับผมสำหรับน้องกระท่อมของเรา เป็นคนที่ใจบุญสุนทานมากส่งเสริมการศึกษาดีมากน้องกระท่อมของเรา
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาถามใหม่
โอเคโอเคครับผมโอเคครับ